ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีพฤษภช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่น การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ตัวสินค้าตัวใหม่ หรือบางท่านก็ได้เริ่มงานใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรับบริวารเข้ามาเพิ่ม เข้ามาใหม่ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ส่วนด้านการเงินของคุณนะคะ คุณก็ยังมีเงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเงินเข้าแล้วก็ประสบความสำเร็จดี แต่ว่ารายจ่ายก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณมีเรื่องที่ต้องแบกรับเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระความรับผิดชอบในด้านของการเงินต่างๆ แล้วก็ต้องดูแลคนอื่นๆด้วยนะคะ คุณจึงมีรายจ่ายเยอะพอสมควร ท่านใดที่ทำการค้าช่วงนี้คุณก็ยังค้าขายดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต้นทุนมันจะสูง หรือมันมีรายจ่ายเยอะนั่น ด้านความรักหากคนที่มีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักของคุณก็ยังดีกันอยู่นะคะ ยังเป็นมิตรที่ดีต่อกันยังปรึกษาหารือกันได้ พึ่งพาอาศัยกันได้นะคะ ไปไหนมาไหนกันได้ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องตัดความหวาดระแวงหรือความหึงหวงออกไปด้วย เพราะว่าคนรักของคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงหรืออาจจะต้องไปใกล้ชิดกับคนรอบข้างนะคะ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามานะคะ ก็ตัดความหึงหวงออกไปด้วยก็จะดีสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ก็จะมีคนเข้ามาหา หรือเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนทั่วไปนะคะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของชู้สาวด้วยนะคะ อย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความตึงเครียดนะคะ บางท่านทำงานอาจจะ เคร่งเครียดมากเกินไปนะคะ กดดันตัวเองมากเกินไป ก็ไม่ค่อยจะดีนะ บางท่านก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะ ผิดปกติหรือเปล่านะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องไมเกรนอะไรพวกนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ส่วนด้านการเดินทางนะคะ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะ ก็อย่าไปเร่งรีบอะไรมันมากมายนะคะ ก็ยังถือว่ายังไปได้ดีนะคะ ไปได้นะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง บางท่านมีเกณฑ์ได้โทรศัพท์ใหม่ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆ หรือบางท่านก็มีการเริ่มต้นใช้สื่อออนไลน์ใหม่ๆนะคะ หรือว่ากำลังศึกษาหรือว่าเอามาใช้ในงาน ช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ในช่วงนั้นน่ะงานของคุณจะเยอะมากเลยนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องกดดันตัวเองหน่อยนะคะ มีความเร่งรีบหน่อยนะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อย่าไปตึงเครียดอะไรมันมากมายนะคะ ช่วงวันที่ 23 เนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายเยอะหรือว่ามีความตึงเครียดหน่อยนะคะ ส่วนวันที่ 24 เนี่ยการเงินก็จะสะพัดดี คุณก็จะมีความสบายใจมากขึ้นในเรื่องของการเงินการทองนะคะ รู้สึกโล่งอกโล่งใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ส่วนวันที่ 25 นะคะ 25 คุณก็มีโอกาสที่จะไปปลีกวิเวกวังเวงนะคะ หรือไปในสถานที่ที่สงบสงบ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ไปก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนวันที่ 26 เนี่ยการงานของคุณถ้าท่านใดที่ทำงานนะคะ ช่วงนั้นก็จะมีความยุ่งหน่อยนะคะ หรืองานเยอะงานยุ่งมีเรื่องที่ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบสะสางนะคะ การเดินทางก็มีการเร่งรีบ หรือทำอะไรก็ต้องเร่งรีบด้วยนะคะ ติดต่อประสานงานด้านต่างๆ ด้วยความเร่งรีบนะคะ ก็อย่าไปเร่งรีบมันมากจนเกินไปนะคะ ส่วนวันอังคารนะคะก็จะคลี่คลายออกไปนะคะ ก็การของคุณก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ส่วนวันที่ 28 ก็มีความราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ 29 ก็ถือว่าเป็นวันที่เจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จดีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวางแผนเอาไว้ มันก็จะประสบความสำเร็จและก็ราบรื่นดีมากเลยนะคะ ส่วนวันที่ 30 31 นะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นวันที่แฮปปี้ดีราบรื่นดีนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าติดต่อเจรจากับผู้ใหญ่นะคะ หรือ ยื่นข้อเสนออะไรไป หรือว่าต้องติดต่องานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ก็จะถือว่าดีมากเลยนะคะ ในช่วงของวันนั้น ก็จะได้รับข่าวดีๆค่ะ นี่ก็คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ เป็นการทำนายดวงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ แต่คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การเกิดปีที่ต่างกัน เกิดวันที่ต่างกันนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามหุ่นรูปร่างหน้าตานะคะทุกอย่างที่ต่างกันแล้วก็อาชีพที่ต่างกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณจะแบบสนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีไอเดียบรรเจิดมากนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะมีความสามารถในการติดต่อประสานงานด้านต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็วางแผนได้ดีมากด้วยนะแล้วยิ่งถ้าใครรับราชการนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่นมากนะคะ คุณจะมีผลงานที่ดี แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมีการ present หรือว่าต้องรายงานหรือต้องทำรายงานอะไรบางอย่างนะคะทำโครงการทำโปรเจกต์นะคะ ก็ถือว่าไปได้ดีค่ะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีความกังวลใจมากเป็นพิเศษนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะกังวลใจรอบด้านนะคะ และยิ่งถ้าคุณมีความรักด้วยคุณอาจจะมีความหึงหวงเป็นพิเศษนะคะ มากกว่าคนเกิดวันอื่นๆนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณก็จะมีความขยันนะคะ มีความขยัน มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จมุ่งไปถึงอนาคต แต่ว่าคุณก็อย่าไปยึดติดกับคนรักของคุณมากจนเกินไปนะคะ บางทีการยึดติดมากเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการทำเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์นะคะก็จะยิ่งค่อนข้างประสบความสำเร็จได้ดีนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังคิดกำลังทำวางแผนชีวิตดีนะคะเกี่ยวกับเรื่อง การใช้สื่อโฆษณาท่านทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเป็นนักบัญชีนะคะก็เป็นดีด้วยนะคะช่วงนี้นะคะกำลังดีต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะคุณก็จะคิดถึงเรื่องรายได้มากเป็นพิเศษนะคะจะเน้นหนักมากเลยนะบางทีช่วงนี้เรื่องรายได้มัน อาจจะคุณอาจจะลงทุนไปเยอะนะคะหรือว่าคุณ รอผลอยู่นะคะก็ต้องรออีกสักหน่อยนะคะเดี๋ยวมันก็จะบังเกิดผลนะ เรื่องรายได้รายรับรายจ่ายของคุณ รายได้มันเยอะแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะด้วยนะคะแล้วใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเป็นนักวิชาการนะคะเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะช่วงนี้คุณก็กำลังทำผลงานหรือว่ากำลังรอตำแหน่งรออะไรอยู่เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้นะคะเพราะว่าก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีอยู่นะคะ ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องความรักของคุณก็ยังดีอยู่นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเรื่องการเงินของคุณก็ยังดีอยู่ยังมีเงินเยอะอยู่นะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะยังดีอยู่เพียงแต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าช่วงในวันที่ ตั้งแต่วันที่1ไปอะค่ะ1มิถุนาไปเนี่ยเรื่องการเงินเรื่องความรักเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะอันนี้เด่นมากนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ แต่ว่าโดยภาพรวมก็โดนกันหมดละค่ะเพียงแต่ว่ามันจะเด่น เป็นพิเศษก็คือคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้เนี่ยเรื่องการงานของคุณนะคะ คุณก็ยังไปได้ดีนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องมีความ นิ่งสงบหน่อยนะคะแล้วก็อยู่ในกรอบนะคะจะดีนะคะแล้วก็ทำอะไรต้องรอบคอบด้วยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์จริงๆคุณก็รอบคอบเป็นพิเศษแหละนะคะแล้วก็เน้นหนักในเรื่องของลาภผลนะคะบางทีอาจจะ เรื่องบางเรื่องที่ต้องจ่ายก็ควรจะจ่ายด้วยนะคะ ก็จะเป็นการดีนะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะเพราะว่าคุณจะเน้นหนักในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะจะทำงานเยอะมากจนเกินไปนะคะอันนี้คือด้านดีนะคะแต่ถ้าด้านไม่ดีก็ทำตรงกันข้ามนะคะมันก็จะส่งผลเสียนะนี่คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิด ชาวราศีพฤษภนะคะช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะคุณจะได้วางแผนชีวิตกันถูกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะก็ติดต่อได้ค่ะเพราะว่าการดูดวงเนี่ยมันจะเป็นการดีนะคะเพื่อเป็นการที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสิ่งนั้นๆนะคะบางคนเนี่ยจะลงทุนทำธุรกิจอะไรเนี่ยจริงอยู่ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณลงทุนไปแล้วจังหวะดวงไม่ดีมันอาจจะทำให้คุณ เจ๊งได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูดวงสักหน่อยก็ดีนะคะ ดูดวงแล้วนะคะดวงดีลงมือทำนะคะคุณรวยแน่นอนนะคะแต่ถ้าดวงดีแล้วนอนก็ไม่รวยอะค่ะนะคะก็ ฝันเอานะคะก็พบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปค่ะโชคดีค่ะ